สวัสดีค่ะ เกิดนครสวรรค์ FC นะคะ วันนี้มีลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะนำเหรียญเสมาแปดรอบนะคะ เนื้อเงินมาขายให้พี่เกิดค่ะ พอพระถึงมือพี่เกิดก็ไม่รอช้านะคะ ขออนุญาตส่องเช็คพระก่อนทำการซื้อกันอีกสักรอบค่ะ เอ้า แต่ทำไมพี่เกิดกุมหัวขนาดนั้นล่ะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะเดินทางมาลูกค้าได้ส่งรูปพระนะคะ มาให้เราเช็คเบื้องต้นแล้วก็มีราคาในใจที่แจ้งเรามาด้วย ในภาพที่ลูกค้าส่งมาทุกท่านจะเห็นนะคะ ว่าจะมีฟองน้ำแปะอยู่ทำให้เราไม่เห็นรอยดำที่กระหนกค่ะ ระหว่างนั้นก็มีการต่อรองราคากันนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าก็เลยติดต่อหาพี่ชายนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของพระแล้วก็สรุปราคาได้ที่
45,000จบ ไป ไม่ได้กดนะไม่บอกก่อนตามคลิป
เข้าใจเข้าใจครับ
คือแบบมันผิวมันดำพุทธคุณก็ดีแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10 40,000 1 2 3 4โอ้โหมือพี่เกือบเป๊ะ45,000นับดูครับ เรียบร้อย45,000นะครับ เนื้อเงินลงยาจีวรนะครับ สวยงามมาก โอเค ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ